สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ ต้องมาดึกหน่อยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่นอนดึกทุกๆท่านเนาะมาดูนะคะหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 12 นะคะ กรกฎาคมปี 64 นะคะทุกคน เนาะต้องมาดึกหน่อยนะคะ มาดูเลยนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเนาะ ผลของวันที่8นะคะเราปังสุดๆไปเลยเนาะเพื่อนๆคะผลรางวัลเนาะ2 9 7นะคะ แล้วก็ 92 นะคะเพื่อนๆต้อมให้เด่นที่เลข0เลข5ตัวเด่นไม่เข้านะคะมาเข้าตรงตัวกันนะคะเพื่อนๆเราได้7 9ตัวกลับนะคะ แล้วเราก็ได้นะคะตรงนี้เนาะต้อมชอบ29นะคะเป็นตัวที่ต้อมเน้นนะคะเพื่อนๆ เข้าตัวกลับเหมือนกันเนาะ เราเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่8ที่ผ่านมานะคะเข้าตัวที่ต้อมเน้นด้วยเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่ถูกลาวพัฒนานะคะวันที่8เนาะต้องดีใจด้วยนะคะมาต่อนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันต่อของวันที่12นะคะ หวยออกวันจันทร์เนาะพรุ่งนี้มีทั้งรวมหวยหุ้นนะคะมี ฮานอยเนาะ เพื่อนๆคะมาดูเลขในตารางเนาะสูตรเลขกำลังวันนะคะ พรุ่งนี้ปังปุริเย่อ๋อสวัสดีค่ะ แนนนี่จัดให้นะคะยังไม่นอนเหรอคะ ยังไม่นอนใช่ไหมเอ่ยแนนนี่ปังปุริเย่มากแม่นะคะ ลืมเลยนะคะดูนะคะ ช่องแนนนี่ให้เด่นเลขอะไรคะลาวพัฒนาพรุ่งนี้เนาะ เพื่อนๆคะมี เราไปติดตามนะคะช่องแนนนี่จัดให้ด้วยเนาะแนวทางดีๆนะคะเลขเด็ดนะคะหุ้นเข้าทุกงวดเนาะช่องแนนนี่จัดให้นะคะ ถ้าดูช่องต้อมเสร็จแล้วนะคะฝากไปดูช่องนู้นด้วยเนาะ ยังค่ะกำลังไลฟ์สดเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวไปดูนะคะคุณแนนนี่เจ้ามาต่อนะคะ วันนี้วันที่12เนาะเด่นเป็นเลข6และเลข5นะคะแนนนี่ ลาวพัฒนานะคะ6และ5เนาะต่อเนาะเลข9และเลข8นะคะ เนาะเลขเด่นเนาะจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมตลอดนะคะทุกคน เด่นจะเป็นเลข6และเลข5นะคะ หวยออกวันจันทร์นะคะเพื่อนๆทั้งเมื่อกี้ต้องให้แนวทางฮานอยไปเนาะฮานอยก็เด่นเหมือนจะเป็นเลข5นะคะ ดาวโจนส์เด่นเลข6และเลข0นะคะเพื่อนๆส่วนฮานอยก็เด่น6และเด่น5นะคะ เนาะมาดูนะคะเลข6เลข6จะเป็น6006ค่ะ6116 6226นะคะ6886เนาะเลข5นะคะ5005 5225นะคะ5665แล้วก็5995นะคะเพื่อนๆคะต้องขอโทษที่มาดึกนะคะต้องเลิกงานมากลับมาบ้านเนาะก็ทำ หุ้นดาวโจนส์แล้วก็หวยฮานอยนะคะแล้วต้องมีประชุมเนาะเพื่อนๆคะ เรื่องงานนิดหน่อยนะคะแล้วก็เพิ่งจะเสร็จนะคะแล้วก็มาต่อเลย หวยลาวพัฒนานะคะ เนาะสำหรับ FC ที่นอนดึกทุกๆท่านนะคะ อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะเลข6กับเลข5ต้องเจาะให้4ชุดคุณมนทานะคะไม่เป็นไรค่ะคุณต้อมเนาะมานอนดึกด้วยกันนะคะแต่พรุ่งนี้ท่านไหนที่ ไปทำงานก็ดูแล้วก็ไป นอนนะคะพักผ่อนแนนนี่ให้เด่น1และ8ฟันเม็ดเดียวให้5ค่ะคุณต้อมค่ะเด่น5เหมือนกันเลยนะคะช่องแนนนี่ให้เด่นเลข1และเลข8เม็ดเดียวฟันเลข5นะคะวันจันทร์เด่น5เหมือนกันเลยนะคะ เนาะคุณมนทาบอกว่าได้ฮานอยใช่ไหมคะได้ค่าปลาทูเนาะ คุณมนทาบอกว่าเพิ่งเข้ามาเล่นพอได้ค่าปลาทู นะคะได้นิดได้หน่อยเนาะก็ถือว่าเราโชคดีนะคะ แนนนี่เด่นเม็ดเดียวให้5ค่ะฟัน5ไปเลยนะคะ เด่น5เหมือนกันเลยค่ะเด่น6และ5ฟัน5เลยนะคะเพื่อนๆเนาะช่องแนนนี่จัดให้เม็ดเดียวนะคะเด่นเลข5เนาะเลขตรงกันเลยนะคะอย่างที่ต้อมบอกเนาะเปรียบเทียบกับหลายๆช่องนะคะถ้าเลขตรงกันให้เน้นได้เลยนะคะ เนาะคุณมนทาได้ฮานอยตัวไหนเอ่ยได้นอยรอบไหนคะพิเศษปกติหรือว่า VIP เอ่ย น่าจะได้994หรือเปล่าตามเลขเมื่อวานหรือเปล่าคะคุณมนทาคะ แล้วก็ก่อนที่ต้อมจะมาไลฟ์ก็ฝนตกด้วยนะคะก่อนหน้านี้มีฟ้าร้องด้วยนะคะ เนาะมีฟ้าร้องด้วยค่ะ ต้อมกะว่าวันนี้ถ้าฝนตกฟ้าร้องนี่อาจจะไม่ได้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆนะคะอาจจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้เช้าเนาะ แต่ก็ฝนก็ดีนะคะเพื่อนๆหยุดตกให้นะคะ อ๋อดีมากเลยนะคะเหมือนสั่งได้ค่ะเพื่อนๆเนาะให้ต้อมมาให้แนวทางเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะถ้าฟ้าร้องฝนตกหนักนี่ให้ไม่ได้เลยนะคะต้อมไม่กล้าเปิดโทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆเนาะมาต่อนะคะ เราไปถึงไหนแล้วเป็นชุดกันนะคะเพื่อนๆตัวกันเป็นเลข2นะคะ การเลข2เพื่อนๆชอบ2ไปจับคู่กับตัวไหนก็ได้นะคะแต่ว่าแนวทางที่ต้อมให้ต้อมจะมาจับวินนะคะเลขในตารางตรงนี้เนาะก็มี2002นะคะ แล้วต้อมก็จะตาม หวยฮานอยนะคะเมื่อกี้นะคะมี FC บอกว่าผลฮานอย521ฮานอยพิเศษออก912นะคะถ้า521นั้นเป็นฮานอยเฉพาะกิจเนาะถ้าต้องดูผลไม่ผิดนะคะท่านไหน พอจะทราบผลที่ถูกต้องก็คอมเมนต์ในไลฟ์นี้ได้นะคะเป็น912แล้วก็37เนาะถ้าเป็นฮานอยเฉพาะกิจนะคะออก521แล้วก็19อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะต้องดูมาเนาะ มาต่อนะคะ21แล้วก็28นะคะ21 28 29นะคะ ใช่ค่ะคุณมนทาบอกเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะเมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะคะ อ๋อคุณมนทาบอกใช่ค่ะ เพิ่งมีเวลาค่ะมัวแต่ตามข่าวไฟไหม้ เลยเพิ่งเข้ามาเล่นได้พิเศษ อ๋อ12กับ37นะคะไฟไหม้มีไฟไหม้อีกใช่ไหมคะที่ใหม่ใช่ไหมคะต้องเห็นใน TikTok เนาะอยู่แถวไหนคะคุณมนทาต้องเห็นบอกว่าที่เดิมยัง มีที่ไหม้ใหม่อีกนะคะต้องก็ดูผ่านๆเนาะไม่ได้เจาะดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่เพลิงสงบไปแล้วเนาะคุณมนทาคะ มีทุกวันค่ะใช่ค่ะที่ต้องเห็นใน TikTok เนาะวันเดียวกันกับที่กิ่งแก้วก็มีอีกเนาะใกล้ๆกันที่ต้องเห็นนะคะ อันตรายเนาะช่วงนี้นะคะ มีทุกวันคุณมนทาบอก ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะคะบางทีบางตอนกลางวันก็ร้อนเนาะไฟฟ้าลัดวงจรอะไรแบบนี้เรา ออกจากบ้านนี่ต้องป้องกันนะคะต้องดูตรวจสอบดูทุกอย่างเลยว่าเราลืมถอดปลั๊กอะไรบ้างตั้งอะไรบ้างวันก่อนนั้นนะคะเพื่อนๆต้มไข่เนาะ อันนี้ขอเล่านอกเรื่องนะคะต้มไข่ ทำไข่ต้มไปทานที่ทำงานนะคะ แล้วก็อาบน้ำสระผมไดร์ผมแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อย ขับรถไปทำงานค่ะในเมือง เกือบถึงที่ทำงานแล้วนะคะเพื่อน40นาทีโดยประมาณนะคะคิดขึ้นได้ว่าไข่ต้มอยู่ไหนลืมปิดแก๊สค่ะเพื่อนๆเกือบไฟไหม้บ้านนะคะโทรกลับมาที่บ้านแม่บอกว่าเพิ่งจะมาปิดแก๊สเพื่อนๆดูนะคะเกือบไฟไหม้บ้านเนาะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงๆเลยดีที่ไฟไม่ไหม้นะคะ เนาะเพื่อนๆคะต้องดูแลรอบคอบนะคะต้องตรวจตาเนาะ มาต่อนะคะวันนี้ต้องนอกเรื่องไปเยอะเลย มาให้แนวทางดึกแล้วก็นอกเรื่องนะคะมาดูตัวที่ต้องชอบนะคะ ตัวที่ต้องชอบเนาะ อันนี้นะคะเป็นเลขที่ต้อมชอบส่วนตัว เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะแต่เน้นๆแล้วหลักๆนะคะต้อมให้เน้นตรง ชุดเด่นนะคะแล้วก็ถ้าท่านไหนมีงบเยอะก็ชุดกันก็คือเลข2นะคะเลขที่ต้อมชอบก็จะเป็นตรงนี้นะคะทะแยงตรงนี้ก็คือ1551เนาะ ตัวต่อไปก็คือ6996นะคะ แล้วก็อันนี้ต้องชอบมากๆต้องจะติดไว้ทุกครั้งนะคะทุกวันเลย1881นะคะ81เนาะแล้วก็ชุดสุดท้ายก็คือ9889ข้างล่างตรงนี้นะคะเพื่อนๆคะยังมีเลขที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้ก็จะเป็น1001ตรงนี้เนาะข้างบนตรงนี้นะคะก็ออกบ่อยนะคะเลขที่อยู่ตรงข้างบนนี้นะคะแล้วก็1991ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ให้นะคะ0880เนาะ0880ตรงนี้นะคะท่านไหนที่ดูแล้วเลขที่ต้อมให้ยังไม่ถูกใจก็จับวินเลขในตารางตรงนี้เองได้1001นี้ออกบ่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆคะพรุ่งนี้ช่องต้อมนะคะเด่นเลข6และเลข5ช่องแนนนี่จัดให้แอดแนนนะคะเด่นเลข1และเลข8เม็ดเดียวเลข5เหมือนกันนะคะเน้นเม็ดเดียวเลข5เนาะช่องแอดแนนนี่นะคะเลขตรงกันนะคะเพื่อนๆสามารถเน้นได้เลยเนาะอันนี้นะคะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข6นะคะรูดเลข5เนาะเพื่อนๆคะต้องจะเน้นให้เหมือนเดิม5ชุดนะคะท่านไหนที่มีงบน้อยนะคะไม่อยากไปเล่นเยอะเนาะเล่นไปแล้วกลัวได้ถูกมาแล้วไม่คุ้มทุนก็ตัวที่ต้องเจาะนะคะงวดก่อนตัวที่ต้องเจาะให้ก็เข้าเนาะแต่เป็นตัวกลับนะคะก็อย่าลืมซื้อหวยก็อย่าลืมไปกลับนะคะถ้าซื้อแต่29แล้วมาเลขนี้แต่เราไม่ได้กลับนี่เสียดายนะคะเนาะต้องจะเน้นให้เพื่อนๆนะคะจะเน้นให้6006นะคะ6886 5225นะคะ51551นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ8118นะคะ5ชุดถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อตามได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญอย่างที่ต้อมบอกเนาะซื้อหวยอย่าลืมไปกลับนะคะ <laughs> อย่าลืมไปกลับอย่าลืมตัวกลับเนาะเพื่อนๆคะยังไงนะคะต้อมขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะขอให้ FC นะคะขอให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆและตอนเช้านะคะที่ต้อมไปทำงานเนาะต้อมขับรถผ่านวัดดอยคำนะคะหลวงพ่อทันใจทุกวันนะคะต้อมถ่ายรูปมาให้ขอพรให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะเนาะสิ่งดีๆจงเกิดแต่แก่เพื่อนๆ FC นะคะทุกๆท่านเนาะท่านไหนกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยขอให้รวยนะคะยังไงต้อมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฝันดีค่ะ คุณมนทานะคะ ฝันดีนะคะ แอนแนนนี่ สาธุ สาธุ รวยรวยปังปังทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้รับทรัพย์เนาะ วันนี้นอนหลับพักผ่อนก่อนนะคะ พรุ่งนี้รอรับทรัพย์ค่ะ